สำหรับป่วนโลกวิทยาศาสตร์เราชอบที่จะถามคำถามยากๆอย่างเช่นทำไมคุณถึงจะมีชาชั้นดีไม่ได้บนเครื่องบิน เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอเทียงผู้กล้าของเราพร้อมด้วยกาสนิมเขรอะอาสาขึ้นบินทดสอบ ขณะบินขึ้นกาน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิ100 องศาเซลเซียส ขณะที่เครื่องบินบินสู่กลุ่มเมฆเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้น ขณะที่ความกดอากาศลดลงความสูงที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอุณหภูมิที่ทำให้น้ำเดือด เมื่อเอเทียงบินขึ้นไปที่ความสูง 10,000 ฟุต อุณหภูมิน้ำเดือดอยู่ที่ 90 องศาเซลเซียส และเมื่อไต่ขึ้นไปที่ความสูง 30,000 ฟุตมันกลับลดลงเหลือเพียงประมาณ 70 องศาเซลเซียส แต่เอเทียงจะชงชาบนเครื่องบินได้อย่างไร ความดันอากาศภายในเครื่องบินจะรักษาไว้ที่ประมาณความสูง 8,000 ฟุต นั่นหมายความว่าอุณหภูมิน้ำเดือดจะลดลงเหลือประมาณ 90 องศา และก็อย่างที่ชาวอังกฤษบอกไว้มันไม่เพียงพอที่จะดึงเอากลิ่นจากใบชาออกมาได้โดยสมบูรณ์